บทที่เจ็ด เทรนด์ที่ต้องเจาะลึก ซึ่งจริงๆ เทรนด์ที่ต้องเจาะลึกเนี่ย เรา train กันไปในบทที่สี่ ในเรื่องของคาถาเงินล้านกันไปแทบจะครบแล้วนะครับ จำกันได้ไหมครับ ครูจาขออนุญาตทวนสักนิดนะครับ ก็คือ รู้จักตัวบริษัท สินค้า แผนการตลาด ผู้บริหารวิสัยทัศน์และนโยบาย ระบบการพัฒนาคนและ timing ในบทนี้เนี่ยครูจาจะเพิ่มอีกแค่หนึ่งเทรนด์ แต่ถือเป็นเทรนด์ที่สำคัญที่สุดนะครับ จึงแยกออกมาเป็นบทที่เจ็ดต่างหาก ใครพอจะเดาได้บ้างไหมครับ ว่าเทรนด์นี้คือเทรนด์อะไร เฉลยนะครับ ก็คือตัวเราเอง ตัวเราเองมีความเห็นอย่างไรครับกับธุรกิจเครือข่าย เพราะว่าเส้นทางธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ กว่าจะพบความสุขบนกองเงินกองทอง บางคนก็มีใช้บ้าง ไม่มีใช้บ้าง สุขบ้างดิบบ้างปนกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเทรนด์สำคัญในข้อนี้มันเป็นเรื่องของตัวเราเองล้วนๆ คือนักธุรกิจเครือข่ายมืออาชีพเนี่ยจะต้องมีความใฝ่ฝันและความทะเยอทะยานอยู่ตลอดเวลา อีกรอบนะครับ นักธุรกิจเครือข่ายมืออาชีพ จะต้องมีความใฝ่ฝันและความทะเยอทะยานอยู่ตลอดเวลา เพื่อสร้างการยอมรับในสังคมว่าเราคือสุดยอดในธุรกิจนี้ โดยการเป็นลูกพี่เป็นผู้นำที่ดี คือเป็นกันเองมีความยุติธรรม ช่วยแนะนำไม่แล้งน้ำใจ เห็นคุณค่าของคน มีเหตุผล ไม่โกรธง่าย และสุดท้ายครับ ให้โอกาสทีมงาน บทนี้ก็สั้นๆนะครับ แต่อย่าลืมครับ มีความใฝ่ฝันและความทะเยอทะยานอยู่ตลอดเวลา แล้วพบกันในบทที่แปด สิบ Mindset สู่ความสำเร็จ สวัสดีครับ